จะได้อะไรนะครับ ก็เลยอยากจะบอกให้กับหลายๆท่านได้รับรู้จากประสบการณ์ที่ผม ผ่านมาเนาะ ก็มีนิสัยว่าชอบชมคลิปแล้วไม่จบปัดคลิปอะไรประมาณนี้ครับที่ผ่านมานะจะได้อะไรนะครับ ก็เลยอยากจะบอกให้กับหลายๆท่านได้รับรู้จากเราตอบคำถามใต้คลิปที่เราชมมาให้ชัดเจน เขาก็จะมีความรู้สึกที่ดีกับเราครับ บางครั้งเราสำคัญคือชมให้จบ ได้ประโยชน์เยอะ ชมไม่จบไม่ได้อะไร บอกแค่นี้ครับได้แค่เพื่อนหรือไม่ได้อีกต่างหากเพื่อนถ้าเขาไม่ทักมาเราก็ไม่เราก็เอามาประยุกต์ใช้ได้เพราะส่วนใหญ่ความรู้ก็จะเป็นตอนท้ายๆส่วนใหญ่ก็จะไอ้ให้คำไอ้สรุปอะไรกันตอนท้ายๆครับ เพราะฉะนั้นก็อยากเป็นส่วนให้ก็ขึ้นสิ่งสำคัญคือการรับชมคลิปนะครับ หนึ่งคลิปให้จบ ทำไม ก็จะมี question mark ว่าชมไม่จบไม่ได้เหรอ หรือชมไม่จบมันเป็นอะไร แล้วชมจบมันเป็น creator เลยเป็นไอ เปิดโหมดสร้างรายได้ที่ดีอ่ะควรจะต้องชมคลิปเพื่อนให้จบแล้วก็พยายามตอบคำถามให้ได้อีก แต่ถ้าชมจบแล้ว ได้เพื่อนได้ความรู้ได้ทักษะได้แนวทางในการที่เราจะทำคลิปยาวหรือคลิปสั้นเนาะมานะครับบ่อยๆ นะครับที่กูรูหรือหลายๆคนมักจะพูดว่า เวลาไปชม เยี่ยมบ้านเพื่อนแล้วต้องชมคลิปเข้าไปนะก็ทักทายพิมพ์สั้นๆเยี่ยม สุดยอด ชอบอะไรประมาณนี้ก็พิมพ์แล้วก็ออก นะครับซึ่งทำบ่อยๆทีหนึ่งนาทีสามนาที ได้เพิ่มขึ้นไวมากครับก็ลองทำดูนะครับเพราะผมทำมาแล้วมันสำเร็จก็เอามาแบ่งปันให้กันแล้วกันโชคดีครับ ประยุกต์ใช้ได้แต้มแต้มจากค่า impression ที่เราไปดูคลิปแล้วสัมผัสไอการศึกไอจากการชมเนาะได้การเข้าถึงจะเห็นได้ชัดเลย นะครับก็คือ การได้เพื่อนเนาะ การได้เพื่อนแน่นอน นะ แถมถ้าเราก็มาประยุกต์ใช้ถ้ามันไม่ได้ผลก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้ นะฮะเราก็พยายามเรียนรู้หลายๆท่านนะครับให้มันหลากหลายเพราะฉะนั้นจุดทำซ้ำๆ นะครับสิ่งสิ่งที่ เวลาเราเราชมคลิปไม่จบ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็ไม่ได้อะไรครับ มันก็ไม่ได้อะไรเพราะฉะนั้นหลายท่านที่ทักทายหรือสอบถามมาว่าโอ้ทำคลิปเรื่องอะไร ชมจบแล้วเราได้ความรู้อะไรอะครับ ได้ทักษะ ได้ทักษะที่จะนำไปสู่การปฏิบัติคลิปก็ไปนะก็ทักทายพิมพ์สั้นๆเยี่ยม สุดยอด ชอบอะไรประมาณนี้ก็พิมพ์แล้วก็ออก นะครับ ซึ่งทำบ่อยๆ คุณก็จะบอกอาหารเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็ว่าไป นี่คืออย่างน้อยได้เพื่อนนะได้ความรู้ ได้ความรู้ในสิ่งที่เราชมคลิปจบอ่ะเขาแล้วชมคลิปไม่จบ มันจะเป็นอะไรหรือ ทำไมต้องชมจบอ่ะผมก็ตอบว่าถ้าชมไม่จบก็คือ มันก็ไม่ได้อะไรครับ อาจจะได้ชมแป๊บเดียวก็หนีแต่นี้ผมชมจบ แล้วก็บางบางอย่างคลิปยาวจากประสบการณ์ ที่ผม ผ่านมาเนาะ ก็มีนิสัยว่าชอบชมคลิปแล้วไม่จบปัดคลิปอะไรประมาณนี้ครับที่ผ่านมานะเราตอบคำถามใต้คลิปที่เราชมมาให้ชัดเจน เขาก็จะมีความรู้สึกที่ดีกับเราครับ บางครั้งเราแล้วชมคลิปไม่จบ มันจะเป็นอะไรหรือ ทำไมต้องชมจบอ่ะผมก็ตอบว่าถ้าชมไม่จบก็คือ มันก็ไม่ได้อะไรครับ อาจจะได้ มันก็ไม่ได้อะไร เพราะฉะนั้นหลายท่านที่ทักทายหรือสอบถามมาว่า ครับสวัสดีครับ ทักทายตอนพักเที่ยงกันแล้วกันนะครับ ก็ใกล้เวลาทานอาหารกลางวันแล้วนะครับ ประยุกต์ใช้ได้แต้มแต้มจากค่า impression ที่เราไปดูคลิปแล้วสัมผัส การศึกจากการชมเนาะได้การเข้าถึง ก็ขอให้เราได้ชมแล้วบางสิ่งบางอย่างเพื่อนๆก็แนะนำจากประสบการณ์ที่ดีนาทีกับสามนาทีครับพุ่งกระฉูดเลยครับ นี่ผมความแตกต่างที่มันเกิดขึ้นจริงๆนะแต่ก่อนนี่คือไปชมปัดชมปัดชมปัดนะครับ กูรู หรือการชมคลิปจบนี่แหละ นะครับการชมคลิปจบนี่แหละผมก็ได้ความรู้เยอะนะยอมรับแต่ก่อนผมไม่ไม่ได้คิดอย่างนี้เลยแต่ก่อนผมก็ชมแป๊บเดียวผมก็หนีคุณก็จะบอกอาหารเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็ว่าไป นี่คืออย่างน้อยได้เพื่อนนะได้ความรู้ ได้ความรู้ในสิ่งที่เราชมคลิปจบอ่ะเขาจะได้อะไรนะครับก็เลยอยากจะบอกให้กับหลายๆท่านได้รับรู้ก็ขอให้เราได้ชมแล้วบางสิ่งบางอย่างเพื่อนๆก็แนะนำจากประสบการณ์ที่ดี ทำคลิปเรื่องอาหาร ทำคลิปเรื่องทำอาหารอย่างเงี้ยแต่บางคนมาตอบเป็นอีกเรื่องหนึ่งอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่เรื่องอาหารเนี่ยบางครั้งเราตอบคำถามใต้คลิปที่เราชมมาให้ชัดเจน เขาก็จะมีความรู้สึกที่ดีกับเราครับ บางครั้งเราไม่ได้อีก แต่ถ้าชมจบแล้ว ได้เพื่อนได้ความรู้ได้ทักษะได้แนวทางในการที่เราจะทำคลิปยาวหรือคลิปสั้นเนาะมานะครับบ่อยๆ นะครับที่กูรูหรือหลายๆคนมักจะพูดว่า เวลาไปชม เยี่ยมบ้านเพื่อนแล้วต้องชมแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้ได้เพราะส่วนใหญ่ความรู้ก็จะเป็นตอนท้ายๆส่วนใหญ่ก็จะ ให้คำสรุปอะไรกันตอนท้ายๆครับ เพราะฉะนั้นก็อยากเป็นส่วนให้แปลง นะผมก็ตอนนี้ผมก็เลยพยายาม ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนแล้วก็ชมคลิปเพื่อนให้จบดีไม่ดีไม่เป็นไรครับ นะเป็นการเรียนรู้เนาะได้ นะครับแล้วก็ ได้ในเรื่องของเทคนิคแนวทางเนาะในการที่ไปจะประยุกต์ใช้ซึ่งผมก็อาศัยจากมันก็ไม่ได้อะไรเพราะฉะนั้นหลายท่านที่ทักทายหรือสอบถามมาว่าไม่ได้อะไรประมาณนี้ เพราะว่าเราชมคลิปเขาไม่จบครับ นะชมนิดหนึ่งก็ปัด นะเพราะฉะนั้นนะการที่เราไม่ได้อะไรประมาณนี้ เพราะว่าเราชมคลิปเขาไม่จบครับ นะชมนิดหนึ่งก็ปัด นะเพราะฉะนั้นนะการที่เราไม่ได้อะไรประมาณนี้ เพราะว่าเราชมคลิปเขาไม่จบครับ นะชมนิดหนึ่งก็ปัด นะเพราะฉะนั้นนะการที่เราประยุกต์ใช้ได้แต้มแต้มจากค่า impression ที่เราไปดูคลิปแล้วสัมผัสไอ้การศึกไอ้จากการชมเนาะได้การเข้าถึงจะเห็นได้ชัดเลย นะครับก็คือ การได้เพื่อนเนาะ การได้เพื่อนแน่นอน นะ แถมถ้านาทีกับสามนาทีครับพุ่งกระฉูดเลยครับ นี่ผมความแตกต่างที่มันเกิดขึ้นจริงๆนะแต่ก่อนนี่คือไปชมปัดชมปัดชมปัดนะครับเป็นสิ่งที่ดี นะซึ่งการที่เราชมคลิปให้จบทั้งคลิปยาวหรือคลิปสั้น นะการเปลี่ยนแปลง ทีหนึ่งนาทีสามนาที ได้เพิ่มขึ้นไวมากครับก็ลองทำดูนะครับเพราะผมทำมาแล้วมันสำเร็จก็เอามาแบ่งปันให้กันแล้วกันโชคดีครับ ไอ้นิดหนึ่งเพื่อนถ้าเขา เห็นเนาะเขาเห็นเราทักทายเขาอาจจะตอบกลับมา ก็ได้การมีปฏิสัมพันธ์แต่ถ้าเขาไม่ตอบกลับมาเราก็อาจจะก็ขอให้เราได้ชมแล้วบางสิ่งบางอย่างเพื่อนๆก็แนะนำจากประสบการณ์ที่ดี ทำคลิปเรื่องอาหาร ทำคลิปเรื่องทำอาหารอย่างเงี้ยแต่บางคนมาตอบเป็นอีกเรื่องหนึ่งอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่เรื่องอาหารเนี่ยบางครั้งคุณก็จะบอกอาหารเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็ว่าไป นี่คืออย่างน้อยได้เพื่อนได้ความรู้ ได้ความรู้ในสิ่งที่เราชมคลิปจบอะเขาไม่ได้อะไรประมาณนี้ เพราะว่าเราชมคลิปเขาไม่จบครับ นะชมนิดหนึ่งก็ปัด นะเพราะฉะนั้นนะการที่เราประยุกต์ใช้ได้แต้มแต้มจากค่า impression ที่เราไปดูคลิปแล้วสัมผัสไอ้การศึกไอ้จากการชมเนาะได้การเข้าถึงเป็นครีเอเตอร์เลยเป็นไอ้ เปิดโหมดสร้างรายได้ที่ดีอ่ะควรจะต้องชมคลิปเพื่อนให้จบแล้วก็พยายามตอบคำถามนาทีกับสามนาทีครับพุ่งกระฉูดเลยครับ นี่ผมความแตกต่างที่มันเกิดขึ้นจริงๆนะแต่ก่อนนี่คือไปชมปัดชมปัดชมปัดนะครับก็ขึ้นสิ่งสำคัญคือการรับชมคลิปนะครับ หนึ่งคุณก็จะบอกอาหารเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็ว่าไป นี่คืออย่างน้อยได้เพื่อนได้ความรู้ ได้ความรู้ในสิ่งที่เราชมคลิปจบอะเขานาทีกับสามนาทีครับพุ่งกระฉูดเลยครับ นี่ผมความแตกต่างที่มันเกิดขึ้นจริงๆนะแต่ก่อนนี่คือไปชมปัดชมปัดชมปัดนะครับ กูรู หรือการชมคลิปจบนี่แหละ นะครับการชมคลิปจบนี่แหละผมก็ได้ความรู้เยอะนะยอมรับแต่ก่อนผมไม่ไม่ได้คิดอย่างนี้เลยแต่ก่อนผมก็ชมแป๊บเดียวผมก็หนี มันก็ไม่ได้อะไรเพราะฉะนั้นหลายท่านที่ทักทายหรือสอบถามมาว่าก็ขึ้นสิ่งสำคัญคือการรับชมคลิปนะครับ หนึ่งเราตอบคำถามใต้คลิปที่เราชมมาให้ชัดเจน เขาก็จะมีความรู้สึกที่ดีกับเราครับ บางครั้งเรา ทำคลิปเรื่องอาหาร ทำคลิปเรื่องทำอาหารอย่างเงี้ยแต่บางคนมาตอบเป็นอีกเรื่องหนึ่งอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่เรื่อง